สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกับงานดนตรีนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยมันจะมีผลต่อดนตรีของประเทศไทยในหลายยุคนะครับ แต่ละยุคเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงกันแตกต่างกันออกไปนะครับ ช่วงที่หนึ่งนะครับ ช่วงปฏิรูปการปกครองแผ่นดินนะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้าเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยได้รับแนวคิดการมีเพลงเกียรติยศสำหรับสถาบันหรือบุคคลสำคัญของชาติจากตะวันตกเนาะ ก็คือการที่ประเทศที่มีกษัตริย์เนี่ยก็ต้องมีเพลงประจำสำหรับกษัตริย์ ส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยเกิดเพลงเกียรติยศขึ้นมาหลายเพลง เช่น เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงมหาชัย เพลงมหาฤกษ์ สำหรับที่มาของเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยเกิดจากเมื่อครั้งที่รห้าของเราเนี่ยเสด็จไปประพาสที่เกาะชวา ขณะที่ทรงประทับอยู่เนี่ยมีวงดุริยางค์ของอังกฤษต้องการบรรเลงเพลงเกียรติยศเพื่อรับเสด็จ ในสมัยนั้นเนี่ยประเทศไทยยังไม่มีเพลงเกียรติยศก็ได้จึงได้ใช้เพลง God Save the Queen ซึ่งเป็นเพลงเกียรติยศของอังกฤษบรรเลงรับเสด็จแทนเนาะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อทรงกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยจึงโปรดเกล้าให้ดำเนินการให้มีเพลงเกียรติยศสำหรับกษัตริย์ ช่วงที่สองครับก็คือช่วงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ก็คือเราเริ่มมีรัฐบาลเราเริ่มมีนายกรัฐมนตรีนะครับผม ต่อมาครับได้มีการใช้เพลงชาติฉบับที่พระเจดุริยางค์ประพันธ์ทำนอง และขุนวิจิตรมาตราประพันธ์เนื้อเพลง ต่อมาครับก็ได้มีการปรับปรุงเนื้อเพลงขึ้นโดยพันเอกหลวงสารานุพันธ์นะครับได้แต่งทำนองขึ้นมาใหม่นะครับ และก็เราก็ได้ใช้เนื้อเนื้อเพลงที่พันเอกหลวงสารานุพันธ์เนี่ยจนถึงปัจจุบันครับ ต่อมาช่วงที่สามครับช่วงสมัยรัฐนิยมนะครับ การเมืองของประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลมีความต้องการจะพัฒนาประเทศให้มีความทันสมัยเหมือนอย่างตะวันตก รวมทั้งต้องการปลูกฝังให้คนไทยมีความคิดแบบชาตินิยม จึงพยายามกำหนดวัฒนธรรมใหม่ให้คนไทยยึดถือปฏิบัติ แนวความคิดนี้เนี่ยมีความชัดเจนมากในรัฐบาลของจอมพลปพิบูลสงคราม ในช่วงนี้เนี่ยดนตรีก็ถูกนำไปมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้สึกแบบชาตินิยมนะครับ โดยเฉพาะละครปลุกใจเรื่องต่างๆของหลวงวิจิตรวาทการ ที่จะเน้นเนื้อหาสาระให้ผู้ชมตระหนักถึงความสามัคคี ความรักชาติ และความเสียสละนะครับผม ตัวอย่างตัวอย่างเพลงของหลวงวิจิตรวาทการนะครับ ก็อย่างเช่นเพลงเลือดสุพรรณจากละครเรื่องเลือดสุพรรณ เพลงรักเมืองไทย เพลงแหลมทอง เพลงตื่นเถิดชาวไทยนะครับ ต่อมาช่วงสุดท้ายก็คือช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก นะครับ ในช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยมีความแตกแยกทางความคิด ส่งผลให้ศิลปินเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ดนตรีและบทเพลงออกมาเพื่อรับใช้สังคมเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะบทเพลงเพื่อชีวิต บทเพลงเพื่อชีวิต เป็นเพลงที่มีเนื้อหาสาระบอกเล่าเรื่องราวความเป็นไปในสังคม ให้เห็นความยากไร้ของชนชั้นกรรมาชีพ การต่อต้านสินค้าต่างชาติ ความไม่เป็นธรรม โดยเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยจะใช้เครื่องดนตรีง่ายๆ แล้วแต่ความถนัด ผสมผสานระหว่างเครื่องดนตรีตะวันออกกับเครื่องดนตรีตะวันตก วงดนตรีเพื่อชีวิตในยุคนั้นมีอยู่หลากหลายวง เช่น วงคาราบาว วงแฮมเมอร์ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงของประวัติศาสตร์กับดนตรีนะครับ ก็ยังไงนักเรียนลองศึกษาเพิ่มเติมจากในหนังสือครับ แล้วก็ทำการบ้านที่ครูให้ไว้ใน Google Classroom ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ